สวัสดีครับ ผมนายณัฐพงศ์ งามยิ่ง รหัสนักศึกษา 6402013520064 ครับ วันนี้นำเสนอการใช้โปรแกรม SYSMAC โดยใช้ฟังก์ชัน toff แล้วก็ใช้คำสั่งฟังก์ชัน counter ครับ โดยผมนั้นนะครับจะให้ทำการเปิดเบเกอร์นะครับ ตั้งเวลา พอเปิดเบเกอร์ปุ๊บ แล้วก็ทำการปิดนะครับ ใช้เวลา 10 วิ เพื่อที่จะสั่งให้ robot นั้นหยิบขนมปังจาก roller เส้นที่ 1 ไปยัง roller เส้นที่ 2 ครับ จะใช้เป็นการปกติปิดนะครับ เริ่มเลยนะครับ ดูกันนะครับ ครับ 10 นาที แล้วก็จะนับครับทำเรื่อยๆครับ พอครบจำนวน 5 ครั้งนะครับ จะส่งคำสั่งไปยัง roller นะครับเส้นที่ 2 ก็คือว่าหยิบขนมปังเสร็จแล้วหยิบเบเกอรี่ครับ ครบจำนวน 5 ครั้งหรือ 5 ก้อนเลยนะครับ ก็จะสั่งให้ roller เส้นที่ 2 ทำงานครับนะครับเลยก้อนหนึ่งครับ เรียบร้อยนะครับ สาเหตุที่มันไม่ขึ้น 5 เพราะว่านะครับ ผมตั้งไว้แค่ 5 พอ 5 ปั๊บไปตามอัตโนมัติคือ auto นะครับ มันจะเริ่มค่า 0 ใหม่นะครับผมก็จะนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ